สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคที่ทำให้ สับปะรดสี ที่ออกดอกไปแล้วนี่ ให้มันสามารถเห็นดอกได้ไวขึ้นนะครับ คือสับปะรดสีเวลาเขาออกดอกแล้วครับ ถ้าก้านเริ่มเหี่ยวแห้งแล้วก็ดอกโรยไปนี่ครับ เราอย่าทิ้งไว้คาไว้แบบนี้นะครับ การที่ปล่อยทิ้งคาไว้อย่างนี้นะครับจะเป็นการถ่วงต้นถ่วงหน่อนะครับ เพราะว่าเวลาที่ สับปะรดสี ดอกที่ออกไปแล้วนี่ครับ ก้านยังคาอยู่นี่ครับมันจะเป็นการ สารอาหารต่างๆก็ยังส่งมาเลี้ยงอยู่นะครับ ก็จะทำให้การเจริญเติบโตของหน่อข้างๆนี่ช้าลงนะครับ โดยต้นที่หน่อที่ออกดอกไปแล้วก็จะไม่ออกดอกซ้ำนะครับ ก็จะกลายเป็นแม่พันธุ์แทนนะครับจะกลายเป็น หน่อที่ให้กำเนิด ลูกๆหลานๆต่อไปนะครับ เมื่อมี ลูกหลานที่เติบโตพอสมควรดีแล้วนี่ เขาก็จะมีดอกอีกทีนึงได้นะครับก็ เห็นอย่างนี้อย่าปล่อยไว้นะครับควรตัดทิ้งเลย ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ใช้ได้กับกล้วยไม้ก็ได้นะครับพวกนี้กล้วยไม้ถ้ามีดอก คาต้นแล้วโรยลงไปดิ เราก็ไม่ควรให้ก้าน ช่อดอกของเขานี่ยังอยู่นะครับเราตัดออกเป็นการ ลดการส่งอาหารมานะครับ อันนี้มันไม่ มันไม่ประโยชน์แล้วนะครับตอนนี้เราตัดออกได้ ก็ฝากคลิปสาระความรู้เล็กๆน้อยๆไว้ เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อรับ สาระความรู้สั้นๆได้ใจความแบบนี้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ